ชื่อเล่นชื่อปอปานะคะ ชื่อจริงชื่อพัชราภาชัยลาค่ะ อายุ 19 ปีค่ะ ทำได้ภายในแบบ 2 วันค่ะ มันไม่ได้ยากเลย เปิดร้าน เปิดรอบบิน ทำอาหารลูกค้าสั่ง รับออเดอร์ ไปทำอาหารให้ลูกค้า ส่วนอาหารก็ไม่ได้ทำอะไรยาก ลวกไก่ ลวกหมู ไปผัดกับน้ำซอสที่เตรียมมาให้แค่นั้นค่ะ อาหารของ Sohn Food นะคะ ก็จะเป็นอาหารไทยที่ไป mix กับเกาหลี ญี่ปุ่น จีน ของต่างชาติเขาก็จะชอบลองอะไรใหม่ๆ อย่างเช่นแกงส้ม ชะอมไข่ เมนูนี้เป็นเมนูที่ขายดีมากๆเลย แล้วก็เป็นเมนู signature ของทางร้านค่ะ ส่วนใหญ่คนจีนจะชอบสั่งข้าวมัสมั่นไก่หม่าล่า ซึ่งเป็นที่นิยมมากๆเลย มัสมั่นของไทยผสมกับหม่าล่าของทางของคนจีน แล้วเขาก็เลยอยากลองอะไรที่แบบมัน create ออกมาใหม่ๆ น้ำพริกกะปิวาซาบิก็จะเป็น น้ำพริกกะปิของไทยที่ไป mix กับวาซาบิของญี่ปุ่น หนูเปิดร้านคนเดียวทำทุกอย่างเองคนเดียวรับออเดอร์ทำอาหารคนเดียวนะคะ ก็ยอดขายต่อวันจะอยู่ที่ประมาณ 5,000 ปลายๆถึง 6,000 บาทค่ะ แต่ว่าก็มีบางวันช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ยอด พุ่งมากๆ เพราะว่าคนเยอะมากก็คือแตะหมื่นเลยค่ะ ใครที่จะซื้อแฟรนไชส์นะคะ เป็นอาหารที่ทำง่ายมากคือมีอุปกรณ์ทุกอย่างครบ แล้วก็เป็นซอสเป็นอะไรคือจัดเรียบเรียงไว้ เราไม่ต้องปรุงเอง เราไม่ต้องคิดอะไร สามารถทำได้ด้วยตัวเอง คืออย่างหนูก็ใช้เวลาแค่ 2 วันหนูก็ทำได้ทุกเมนูแล้วนะคะ